สวัสดีครับ สายล่าครับผม สายล่าได้ไปหาเห็ดเนาะครับเนาะ หาเห็ดเผิ้งครับ ได้มาส่ำนี้แหละครับผม ตอนผมไปผมบ่ได้เอากล้องไปนำเนาะครับ ฝนตกครับผม เปียกเบิด นี่ก็ได้มาเต็มกระด้งนี่แหละครับ ทรงๆ จะเฒ่าแหน่จักหน่อย แต่ก็ตุ่มๆ บ่มีเนาะครับเนาะ บานเกือบเบิดแหละ ฝนตกห่ำดูหลาย ได้มาบ่หลายเนาะครับเนาะ กว่าจะนี่แม่บ้านก็ได้ล้างเนาะครับเนาะ ล้าง มีแต่ดอกงามๆ ครับ ตอนไปฝนตกแฮงครับ ย้านบ่ได้ ก็เลยต้องออกไปตอนฝนครับ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อ 3 มื้อ 4 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจไป ไปปุ๊บ บานเบิด เฒ่าถิ่มแบบหลายเลยครับ เฒ่าถิ่มแบบหลาย นี่ก็ตัวงามก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวถ้าฝนเซาก่อนสิได้ไปใหม่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้แบบหลายอยู่ครับ ได้เต็มช่องฟรีซเลย นี่ก็ล้างไปเรื่อยๆ ล้างไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ล้างไปเรื่อย ตักน้ำมาใส่ล้างไปเรื่อยครับผม ใช้เวลาโดนเติบนะครับเนาะ ซ้ำสิแล้ว ล้างไปนำ น้ำก็ดำไปเรื่อยนะครับเนาะ ไอ้ตัวหลังมันขาวๆ นั่นฝนตกใส่ครับ เห็ดหมู่นี้นี่เกิดอยู่หม่องใดออกมาหม่องเก่าครับ เกิดอยู่หม่องเก่าครับ ไปหาหม่องเก่าก็ได้อยู่หม่องเก่าครับ คนแถวนี้เขาบ่ค่อยกินกันเนาะครับเนาะ เพิ่นหากินแต่เห็ดปวก เห็ดโคนเพิ่นว่า โอ้ย อยู่นี่ผมหากินเบิดแล้วนี่ เห็ดละโงกเห็ดหยังผมกินเนาะครับเนาะ ตัดขาถิ่มครับ ตัดขาถิ่มก็ล้างไปเรื่อยๆ ครับ ลูกก็นั่งเบิ่ง เฮ็ดบ่เป็น คนน้อยก็เล่นน้ำบัดนี้ ก็ตักน้ำให้แม่ครับ เล่นน้ำ ฝนตกใส่น้ำดำออก หลังดำๆ ออกเบิด ขาวๆ ผมไปบ่ทันครับ เฒ่าถิ่มหลายแฮงครับ เป็นสองสามกระด้งหมดแล้วครับ เฒ่าว่าซั่น นี่ได้มาส่ำนี้ครับ เอาที่เอาได้ เอาบ่ได้ก็ผมก็บ่เอาเนาะครับเนาะ ผมก็เอาถิ่มไว้หั่น ไว้ให้มันเกิดเป็นเชื้อ เกิดต่อ เกิดไปเรื่อยๆ หากินง่ายครับอยู่แถวนี้ อยู่ชะอำนี่ครับ หากินง่ายเนาะครับเนาะ แล้วก็ปลาปูก็หลาย กุ้งก็หลายครับผม เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ